Hi สวัสดีครับ วันนี้กับจะมาเจอผมกัน Gunnie Mysatic ในเกม Strike Force Heroes ภาคสองอย่างนี้นะครับ เย้ หายจากการเล่นเกมนี้ไปเกม Strike Force Heroes ภาคสองไปนานเช่นกันนะครับผมสำหรับเกม Strike Force Heroes ทั้งภาคหนึ่งและสองเนาะคือห่างหายไปนานที่สุดเลยนะครับผม ห่างหายไปแบบ หกเดือนเลยเนาะอืม <coughs> หายไปถึงหกเดือนเลยนะครับผม แล้ววันนี้ผมได้มีโอกาสกลับมาเล่นนะครับผม เพราะว่า <coughs> ความฝึกงานนะครับผม แล้ว แล้วก็ด้วยความแบบ ผมไม่รู้ว่าจะอัดเกมอะไรนะครับผม มันก็เลยแบบว่า ไอเดียตันนะครับ ก็เลยแบบว่า ผมก็เลยนึก นึกถึง นึกขึ้นออกว่า เฮ้ย มันยังมีเกม Strike Force Heroes ทั้งหนึ่งและสองที่ยังไม่ได้ ยังไม่ได้ comeback เลยนี่หว่า ก็เลยเอากลับมาเล่นดีกว่า อะไรอย่างเงี้ยเนาะ อืม เดี๋ยวผม ครั้งนี้ comeback ครั้งนี้เนี่ย comeback ครั้งนี้ผมจะเล่น เล่นจินก่อนนะครับผม เล่นจินเป็นคนแรกเลย เพราะว่า เพราะว่ายังไม่ได้เล่นออก ยังไม่ได้เล่นโชว์ออกคลิปเลยเนาะ เพราะว่าพอพร้อมกับตั้งเป้าหมายว่าแบบ ตัวละคร Strike Force Heroes ทั้งภาคหนึ่งและสองเนี่ย จะต้องถึงเลเวลห้าสิบ เพื่อนๆได้ดูคอนเทนต์ยาวแน่นอนนะครับผมสำหรับสองเกม Strike Force Heroes ทั้งสองภาคนี้ รวมภาคสามด้วยนะครับ รวมภาคสามด้วย แล้วก็จะมีการแบบ มีการแบบว่า ให้เพื่อนๆตั้งชื่อตัวละครใหม่ๆให้มันน่าสนใจนะครับ เพราะว่าชื่อตัวละคร ชื่อตัวละครในเกม Strike Force Heroes ภาคสามเนี่ย ชื่อซ้ำๆมันเยอะมากนะครับผม ก็เลยอาจจะมี plan แบบว่า อาจจะมีการแบบว่าอัดคลิปโชว์ตัวละครน้องใหม่ที่ผมสมัครมาให้ดู แล้วก็คนไหนเหมาะตั้งชื่ออะไรอะไรเงี้ย ก็ให้เพื่อนๆแสดงความคิดเห็นกันมานะครับ อืม อะไรเงี้ยเนาะ อืม ชื่อไหนที่ผมเคยตั้งไปแล้วก็ ผมก็ไม่เอานะครับ แต่ว่าขอเป็นชื่อที่ดีๆนะครับสำหรับตัวละครที่เป็นคนนะครับ ที่เป็นคนปกตินะ ถ้าเป็นคน ถ้าเป็นหุ่นยนต์เนี่ย ผมไม่มีไอเดียเลยครับ ไม่มีไอเดียในการคิดชื่อเลย เอาเป็นชื่อเจ๋งๆ แบบเทคโนโลยี เทคโนโลยี หรือแบบชื่อตลกๆ เฮฮา ปาจิงโกะ ยังไงก็ได้นะครับสำหรับชื่อหุ่นยนต์เนาะ ได้สองอย่างเลยเนาะ โอเค เริ่ม เริ่มมา เริ่มมายาวแล้ว เดี๋ยวเข้าไปเล่นกันเลย ปัง เอา กระสุนปืนนี้นี่ก็คือต้องใช้อย่างประหยัดมากๆเลยนะทุกคน เออ เอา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 โดดโดดไปอย่างรวดเร็ว เอาเอาเอา โอ้โห ปืนนี้ เจอหุ่นยนต์ที่เล่นปืนนี้อีกแล้วนะ ปืนพวกเครื่องฉีดเนี่ย อืม ไม่ทันหรอกจ้า นี่แน่ นี่แน่ อี โอ้โห และแม็กปืนนี้คือ ดี เอส อาร์ หนึ่ง เนี่ย กระสุนน้อยมาก แมกกาซีนก็น้อยมากเหมือนกันนะ แล้วเลือดก็เยอะจัด อืม ยังไงนะทาน ว่าไงเหรอ อุ๊ย อุ๊ย นั่นไงว่าแล้วเชียว แป๊บหนึ่งนะครับทุกคน นี่นะครับ ทุกคนเห็นเหตุการณ์เมื่อก่อนจะคลิปที่ผมก่อนจะตัดคลิปออกไปไหม นั่นแหละครับ เพราะหุ่นยนต์ชอบเล่นปืนพวกเครื่องฉีดมากๆเลย แล้วไม่ แล้วคือคอมผมมันไม่ค่อยรับ ไม่ค่อยรับแบบ ตัวละครถูกตุยเย่อะไรอย่างงี้เท่าไหร่นะครับ เออ ผมก็เลยนี่เป็นเหตุผลหนึ่งว่าทำไมถึงแบบไม่ค่อยอยากเล่นภาคสอง Strike Force Heroes ภาคสองออกคลิปออก channel นะครับ เพราะว่าแบบ มัน ตัวละครหุ่นยนต์ที่ใช้เครื่องฉีดอะครับ เป็นพวกเครื่องฉีดไฟ เครื่องฉีดสารเคมี โอ้ย เอา เครื่องฉีดสารเคมีอะไรอย่างเงี้ยครับ เขาอะ เขา ชอบฉีดให้ เขาชอบฉีดแบบ ฉีดแบบไปเรื่อยอะครับ ฉีดแบบไม่ แบบไม่ระมัดระวัง แล้วคือผม เอาคอมผมค้างไปเลยอะ เอาโน้ตบุ๊กผมค้างไปเลย เออ เอออะ ผมก็เลยแบบว่า ไม่ค่อยอยากอัดเกมนี้เท่าไหร่เลย เพราะว่าโน้ตบุ๊กผมไม่ค่อยรับ เท่าไหร่ โอ้โห แล้วยิงก็ไม่โดน คือเกาะเยอะขึ้นด้วยนะครับ มันก็ยิงตุยยากหน่อย โอ้ย โอ้โห โห มี skill heal ด้วยจ้า นี่ level up นะครับ ยังไม่ยังไม่ได้ skill หรือยังไม่ได้ skill skin อะไรใหม่ๆนะ อุ๊ย เอ้า มายังไงก่อนครับผม เออเหอะ มานี่ ยิงอะไรฉัน <laughs> วายวายวายยิงไม่ได้สิ เฮ้ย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  เกือบตายแล้วจ้า เกือบตายแล้ว โอ้ สภาพหัวก็คือแทบจะท้อแล้วอะ เล่เราเล่น sniper เราสู้ระยะใกล้ไม่ค่อยได้มาก เราควรรักษาระยะห่างด้วยนะครับ แล้วเลือดเราก็เลือดน้อยด้วย อืม น่าจะน้อยสุดนะ General หรือคุณลุงเวสก็จะน้อยรองลงมานะเลือด ผมว่าจินสาย sniper เลือดน้อยสุด คาดเดาส่วนตัวนะครับ เพราะว่าตายเร็วกว่าจะตายเร็วกว่าลุงเวสมากเลย ที่ผมเพราะว่าผมเห็นมาหลายครั้งแล้ว โอเคชักกระสุนเรียบร้อย เออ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  เรียบร้อยจ้า กระ กระโดดไม่ทันดูเลย บอทพวกนี้ อืม หวัดดีจ้า เอายิงไม่โดนยิงอัดพื้นเออ แล้วตัวละครที่ใช้ปืนระเบิดมันจะเยอะไปไหนเลย ปืนระเบิดเกม ปืนระเบิดทางภาคหนึ่งและสองคือมันเป็นอะไรก็ไม่รู้นะครับผม ยิงเท่าไหร่ก็ไม่ตาย ยิงเท่าไหร่ก็ไม่ตายสักทีนะครับ ก็เลยแบบ ก็เลย ไม่เล่นปืนระเบิดเลยนะ เพราะว่า เล่นไปยังไงก็เท่านั้น ยิงก็ไม่ตุยอยู่ดี ก็เลยไม่เล่นปืนระเบิดเลยนะครับ ทั้งตัวละครภาคหนึ่งและภาคสองนะ ของ Strike Force Hero โอ้โห ยิง ส่วนชานี่ก็ยิงก็ไม่มีความโดอะไรเลย คือมีเสียงเนออีกแล้ว ทั้งสามคลิปเลยนะครับ ที่ผมอ่านเนี่ยคือ คืออัดคืนเดียวกันเลยนะครับ แต่ว่าคือคลิปนี้เนี่ยที่ผมอัดเนี่ย เข้า เข้าวันใหม่แล้วนะครับ มันก็เลยว่า มันไม่เชิงคืนเดียวกันทุกคลิปเนาะ อืม ตายสิลูก อืม headshot บูม headshot level up ด้วย โคตรเลิศ อืม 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 หัว headshot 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 เล่น sniper มันมีความสนุกอย่างนี้แหละ ได้เล็งหัวชาวบ้าน นี่ สวัสดีจ้า เอายิงติด อืม อืม ถ้าไอ้ตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆรีบ กระโดดได้ให้รีบกระโดดนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวแสงเลเซอร์มาเปล่าเดี๋ยวเราจะตุยโง่เอา เออ หลอยฟรีแล้วกันนะจ๊ะ อืม ว้ายยิงวืดไปละบาย โอ้โห แปดพันเลยตัง แน่นอนนะครับ Mod Modify Sky ไนน์ นะครับผม อืม เพราะว่าได้ตังค์เยอะดีด้วยแหละ ผมอะได้ตังค์เยอะดี ซื้อปืนใหม่ มัน มัน มันจะแรงก็จริงแต่ว่าเราไม่มีไอเท เราไม่มี เราไม่มี attack attachment ที่มันเป็นแบบ เพิ่ม damage หัวกระสุนแรงอะไรอย่างเงี้ยครับ ผมไม่มี ถ้าจะซื้อคือมันต้อง มันจะมาเป็น random อีกอะไรอย่างเงี้ย มันมา มาเป็นแรนดอมนะครับ โอเค เข้าไปลุยตาที่สองกันเลย โอ้โห โอ้โห คอมมานโด ไอที่ยิงสี่ สี่ลวดชุดได้หรือเปล่า จะกระสุนมันนะ เออ ใจเย็นสิ ใจเย็น ใจเย็น แหม เห็นเซ็ตผมเฟี้ยวจะเคี้ยว จะเคี้ยวผมเฉยเลยนี่อีแก นี่ หน้านี่นี่จะโตเลย <laughs> นี่ก็เหมือนกัน โอ้ย อืม แม้จะแน่เหรอ จะแน่เหรอฮะ มาเด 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 นี่ จะแน่เหรอ แน่เหรอ บอกแล้วยิงจริง เอ้า แล้วมันลอยเฉย นี่ โอเค ลองหน ผมใช้ skill Thirsty นะครับผม Thirsty หรือ Turn อะไรสักอย่างแหละ ใช้แล้วจะล่องหนนะครับ คือได้ Shadow เต็มๆเลยนะอ๋อเออเหือ เล็งหัวผมเลย นั่น สมน้ำหน้า ขอละกันนะจ๊ะ แล้วก็ขอแกไปด้วยละกัน นี่ Helmet Helmet ก็จะเป็นพวกแบบ พวกหน้า แล้วก็ costume การแต่งตัวอะไรอย่างงี้เนาะ เปลี่ยนเครื่องแบบอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ไม่ใช่สีชุดนะ โอ้ยกระสุนหมด อืม ใช้มีดฟันไปเลยละกัน โอ้โห หวัดดี <laughs> ผมอาจจะเงียบๆไปหน่อยนะครับ เพราะว่า ไป ไปช่วงบางช่วงบางขณะอะไรอย่างงี้เนาะ เพราะว่า คนในครอบครัวผมนอนกันแล้วนะครับ ก็เลยแบบว่าอาจจะพากย์เสียงดังอะไรไม่ค่อยได้ ไม่ได้มากนะครับ เพราะว่าเดี๋ยว เดี๋ยวจะโดนด่าเอา เพราะว่า เพราะเสียงโดนด่ามากเลย แล้วดูหยอด เดี๋ยวหยอด ดู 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 ดูหยอด เล่นอะไรของคุณเนี่ย เอ้า <laughs> นี่ อ๋อ เร็วสิลูก เอ้ย มันยิงไม่ออก ไอ้ชั่ว อีเน็ตชั่ว ไม่ยิงออกให้ฉัน แล้วปืนนี้คือมันดีเลยอะไรก็ไม่รู้นะครับ เนี่ย ค้างนานมาก หนึ่งวิเลยอะ ยิงก็ไม่ตาย ความเลเวลเยอะขึ้นเราก็จะฆ่านัดเดียวให้ตายมันยากขึ้นด้วยแหละ แล้วก็มีเกราะเพิ่มขึ้นอีก ยิ่งเลเวลหลังๆอ่ะทุกคน อืม อะไรเอ่ย ใครมันยิงกันข้างบนโดยที่ไม่เชิญฉันไปด้วย <laughs> โอ้ยติดอ่ะ มาสิ แน่จริงก็มา เฮ้ย ไอ้นี่มันรู้ดีเกินไปแล้วนะ นางคนนี้มันรู้ดีเกินไปแล้ว รู้ดีเกินไปแล้ว เห็นฉันล่องหนต่อหน้าเลย อืม โอ้โห มันติดดีเลยอ่ะ ไอ้ sniper อ่ะ ปืน snipe อ่ะ ปืน snipe ปืนเนี้ยติดดีเลยอ่ะ นี่แน่ ขอแล้วกันนะจ๊ะ นี่แน่ หน้าอย่างกับ หน้าอย่างกับตำรวจเลย ทหารจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ โอ้ย ตายคาที่เลย เอ้า โอ้โห ปืนนี้ โอ้ย ยิงไม่โดนอ่ะ อืม ฟันหัวขาดไปเลย โอ้ย เดเดวิส เดวิสาดปะ จริงด้วย เดวิสาด อืม หัวช็อต หัวช็อต <laughs> หัวทำเสียงเหนื่อยแยะ ตลอดเลยผมเนี่ย เนี่ย ปืนเนี้ยผมไม่ชอบเล่นเลยอ่ะ <laughs> ปืนนี้ภาคสองผมไม่ชอบเล่นเลย ปืน Intervention เนี่ย Inter Intervention ภาคสองเนี่ยผมไม่ชอบเล่นเลยอ่ะ มันติด delay มาก damage มันแรง แล้วก็อันนี้ก็จริง แต่ติด delay มากเวลายิง แล้วมันค้างนานด้วย ค้างหนึ่งวินิดๆด้วย ก็เลยไม่ชอบเล่นนะครับ มันติด delay แล้วรู้สึกมันเสียจังหวะด้วยเวลาแบบ ต้องเข้าปะทะอะไรอย่างเงี้ยเนาะ มัน มันเสียจังหวะ อืม แล้วก็ แล้วตัว ตัวจินเนี่ยก็ไม่ได้มีเลือดเยอะ อืม ก็เลยไม่ชอบเล่นปืนนี้ภาคสองเลยนะครับ แต่ชอบเล่นภาคสามเนาะ เพราะ damage ก็แรงดี ก็เป็นไงบ้างครับสำหรับเกม Strike Force Heroes ภาคสองนะครับ กับการเล่น Class Hero Sniper อย่างหนุ่มจิน หนุ่มเกาหลี หนุ่มโอปป้าของเรานั่นเองนะครับผม ก็ถ้าเพื่อนๆชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมกัน กันได้มาเจอกันเยอะๆด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ บ๊ายบาย ไปแล้ว